หนาวสิ
จังว่าเด็กน้อยคนอื่นย่านนี่
อยากแต่คนหนาวนี่ล่ะ
ย่านแล้วบอกไปหน่อยก็เป็นอย่างนี้กันเนาะ จะบอกว่าอย่าง
เนาะเห็นบ่
เห็นบ่ เออ
หมดได้ส่ำนั้นล่ะน้ำแม่นบ่
นอน
โน้นทางสิ
ไปมาเจอกัน
ตีหัวนี่ไม่ได้ก็ตากฟอกไว้เดี๋ยวทุกคนก็ค่อยมาเสริมใหม่
คนขึ้นก็ได้คนขึ้น
แต่นี่แต่ผัวเลี้ยงเนาะ
ก็ข่อยหูรู้แล้วข่อยสิไปเฮ็ดงานข่อย
แล้วอั่นไปเฮ็ดงานซั่นนี่พอมีวันหยุด
เนี่ย
เอาจับลูกจับ
กบเต้นแล้ว กบเต้นแล้ว
กบเปลี่ยนปงใส่คนเหรอ
เอาเบิ่ง
ตั้งแล้วเขาเอาไปว่างนี่เขาไปยืนกันว่างนี่มันเขาบ่ไก่
จับ จับโน่น โอ้
เอาลงมาฟังนี่ก็ได้เด้มาเปรียบ ลงให้
เมื่อจับเลยแกล้งหัวดีๆคือ เออ โอ้ยหัวคนตกน้ำซะเนาะ ต่ำซะเนาะ เออ อืม โอ้ยจับได้แล้ว จับ หันมาหาบักหลาเลยเออ
จับเร็วๆ
เอาจับดู มือฝน โอ้ <laughs> หนาวปะ
อ่ะจับอีก
จับอีก
อุ้มตัวไหนจอยแห้งยาวเลยเพราะว่ามันหมูมันจอยแห้งแล้วสิไป
บ่แม่น
บ่แม่นกบผุ่นผุ่น
พี่พี่พี่
จับเป็นเว้ย
เออ จับเร็วๆ
อืม เอาจับนั่นล่ะ โอ้
อหย่างถึงจับถึงสั่น
อืม
อยู่ เอาจับอีก
เอาจับอีก
พี่พี่พี่พุ่นตัวใหญ่
อยู่ในหูนั่น
เอาจับจับนี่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 มาจับนี่ เออจับจับ
โอ้โอ้โอ้ จับได้บ่ล่ะตัวใหญ่ โอ้ได้เสยบ่พุ่น ปัดตัวมือมันก็แข็งแต่ว่า
อบอบ
<laughs> มือมันก็แข็งแต่ว่า
ครับผม
เอานอนใหญ่เลย นอนนอนทั้งที่ไม่เอ๊ะไม่ทั้งที่
นี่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 น้องเบียร์ นี่นี่
นอนเอาทั้งเจาะขึ้นทั้งเจาะเออทั้งเจาะ เออเอา
อืม
โอ้ใส่ถุง
เพิ่นบอกใส่ถุง
เอาจับ นี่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  นี่นี่ <laughs>
หัว
เออจับอีกเอาจับสองมือเออจับ เอาไปใส่ถุงปุ่น
นี่ตรงนี้นะ
ไปเอาไปใส่
ไปเจอสองคนนี้เลยพูดอ่ะ รัวเหลียวโอ้เก่งจังเลยอ่ะ ไปเจอตัวแม่แล้วเนี่ย เอาใส่ถุงนี้ลูกใส่ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้เออ
เจอถุงนี้ถุงนี้ อย่าเป้าเอา
นั่นในหูนั่นนั่นนั่นในหูนั่น
นี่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 
นี่แม่ล่ะนี่แม่นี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 ่
นี่นี่ นี่นี่
นี่ทางใต้ไหมลูกทางใต้นั่น เห็นไหมครับมาละเอาจับ โอ้ยเงางาลงมา เอาจากโว้นี่พอไปนี่
ตัวผู้ดำๆ
แอบนอนเฉย
พี่แม่ในหัวพี่ เอาจับเอา ไปใส่
เอามาใส่ถุงนี้
ไปใส่ถุงหุ่น เอาไปใส่
มันเป็นเหยียบกบอยู่เพื่อนเหยียบกบอยู่ นี่ไหมลูกพี่ถุงนี้ถุงนี้ ครับใส่เลย ใส่ เออนั่นแหละ
อ่ะ